สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ครูผู้สอน นางสาววิจิตรากันตพันธ์ โรงเรียน Watthakwien Sueksaprachason School หรือนักเรียนจะเรียกว่าครูหญิงก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ
นักเรียนเห็นคลิปวิดีโอที่อยู่บนกระดานนี้ไหมคะ พวกเขากำลังทำอะไรกันเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เขากำลังยกกล่องหรือสิ่งของนั่นเอง ซึ่งเราสามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันกันอยู่แล้ว แต่เราไม่เคยตั้งคำถามเลยว่า การเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นมันเกิดจากอะไร เพราะเหตุใดมันถึงเคลื่อนที่ ในวันนี้เราจะมาสังเกตและตั้งคำถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่า ถ้าวัตถุวางอยู่เฉยๆ มันจะสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างไรกันนะ จริงๆ แล้วมันเกิดจากธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละค่ะ ถ้าวัตถุวางอยู่นิ่งๆ แล้วสามารถเคลื่อนที่ได้ นักเรียนคิดว่ามันเกิดจากอะไรไปกระทำคะ ใช่ค่ะ มันต้องมีแรงไปกระทำอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องแรงกันค่ะ แรงในที่นี้ไม่ใช่ร่างกายแข็งแรงนะคะ แต่คือแรงที่ทำให้วัตถุสามารถเคลื่อนที่ หยุดนิ่ง เปลี่ยนย้ายทิศทาง หรือเปลี่ยนรูปร่างได้นั่นเองค่ะ ยิ่งถ้าเราออกแรงมากเท่าไหร่ วัตถุก็ยิ่งเคลื่อนที่ได้มากขึ้นเท่านั้น ซึ่งแรงที่เราเห็นเมื่อสักครู่ ก็เป็นแรงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์นั่นเองค่ะ โดยนักวิทยาศาสตร์ได้แบ่งแรงที่เกิดบนโลกของเราออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกคือ แรงที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น แรงลม แรงน้ำ แรงโน้มถ่วง และแรงแม่เหล็กค่ะ แรงประเภทที่ 2 คือ แรงที่เกิดจากมนุษย์หรือสัตว์ ดังเช่นตัวอย่างเมื่อสักครู่นะคะ และแรงประเภทที่ 3 คือ แรงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น เช่น รถยนต์ เรือ เครื่องบิน พวกนี้ก็จะทำให้เกิดแรงได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้ววันนี้ครูได้เตรียมการเกิดแรงมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลย
แรงคือสิ่งที่กระทำต่อวัตถุทำให้เกิดการเคลื่อนที่ ทั้งแรงผลัก แรงดึง หรือแรงยก และยิ่งมีแรงเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้มากขึ้น และเร็วขึ้นเท่านั้น แต่มันก็ขึ้นอยู่กับทิศทางการออกแรงเหมือนกันนะ สมมุติว่าถ้าเราออกแรงผลักรถจากข้างหลังด้วยแรง 10 นิวตัน รถจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยแรง 10 นิวตัน จากนั้นมีเพื่อนเข้ามาช่วยผลักด้านหลังของรถด้วยแรง 10 นิวตัน รถก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยแรง 20 นิวตัน เหมือนรวมพลังกันผลักเลยใช่ไหม แต่ถ้าเพื่อนอีกสองคนนึกว่ารถไหล เข้ามาดันที่หน้ารถต้านไว้ไม่ให้ไหล ไปด้วยแรงคนละ 10 นิวตัน รวมเป็น 20 นิวตัน เมื่อทั้งสองฝั่งทำให้เกิดแรงในทิศทางตรงกันข้าม แรงของรถก็จะกลายเป็น0 นิวตัน นั่นคือรถไม่เคลื่อนที่ แต่ใช่ว่าการออกแรงในทิศทางตรงกันข้าม จะทำให้ไม่เกิดการเคลื่อนที่เสมอไป สังเกตจากเกมชักเขย่อที่นักเรียนเคยเล่นกัน กติกาก็คือ ทั้งสองฝั่งต้องออกแรงดึง เพื่อให้ผ้าที่ผูกอยู่ตรงกลางไปอยู่ในเขตของทีมใดทีมหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าทีมใดมีแรงเยอะกว่า ผ้าที่ผูกไว้ก็จะเคลื่อนที่ไปอยู่ฝั่งที่มีแรงมากกว่า ตอนนี้นักเรียนคงพอจะเข้าใจความหมายของแรงกันมากขึ้นแล้ว เรามาลองทบทวนความรู้กันอีกครั้งนะคะ ซึ่งนักเรียนก็เคยเรียนการรวมแรงอย่างง่ายในระดับประถมมาแล้ว จากภาพแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุเป็นเท่าใด และมีทิศทางอย่างไรคะ แรงที่กระทำมี2แรงค่ะ ก็คือแรง F1 เท่ากับ 8 นิวตัน มีทิศไปทางขวา และแรง F2 เท่ากับ 4 นิวตัน มีทิศไปทางขวาเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากแรงทั้งสองมีทิศทางไปทางเดียวกันนะคะ ก็คือไปทางขวา ดังนั้นผลรวมของแรงคือการเอาแรงทั้งสองมารวมกันได้เลยค่ะ จะได้ 4 นิวตัน บวก 8 นิวตัน เท่ากับ 12 นิวตัน ดังนั้นแรงลัพธ์ก็คือ 12 นิวตันค่ะ ส่วนทิศทางคือมีทิศไปทางขวาค่ะ จากภาพแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุเป็นเท่าใด และมีทิศทางอย่างไร แรงที่กระทำมี2แรงค่ะ ก็คือแรง F1 เท่ากับ 2 นิวตัน มีทิศชี้ขึ้นบน และแรง F2 เท่ากับ 4 นิวตัน มีทิศชี้ลงล่างค่ะ เนื่องจากแรงทั้งสองมีทิศทางตรงกันข้ามนะคะ ดังนั้นแรงลัพธ์จะหาได้จากผลต่างของแรงทั้งสองค่ะ คือ 4 นิวตัน ลบ 2 นิวตัน เท่ากับ 2 นิวตันค่ะ ดังนั้นแรงลัพธ์ก็คือ 2 นิวตัน ส่วนทิศทางมีทิศพุ่งลงค่ะ แรงขนาด 10 นิวตันกระทำต่อวัตถุ โดยมีทิศทางดังภาพนะคะ ถ้าต้องการให้แรงที่กระทำกับวัตถุมีค่าเป็นศูนย์ต้องมีแรงกระทำต่อวัตถุอย่างน้อยหนึ่งแรง แรงนี้ต้องมีขนาดและทิศทางอย่างไร ซึ่งแรง F1 เท่ากับ 10 นิวตัน มีทิศไปทางขวา วัตถุนี้มีแรงกระทำก็คือ 10 นิวตันไปทางขวาค่ะ ถ้าต้องการให้แรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุเป็นศูนย์ แรงที่มากระทำต้องมีทิศทางตรงกันข้าม และมีขนาดเท่ากันค่ะ ก็คือเป็นแรงที่มีขนาด 10 นิวตันไปทางซ้ายนะคะ
แรงเป็นปริมาณเวกเตอร์ค่ะ ฉะนั้นในการรวมแรงจึงต้องคำนึงถึงทั้งขนาดและทิศทาง ถ้ามีแรงสองแรงมากระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกัน แรงลัพธ์จะมีขนาดเท่ากับผลรวมของแรงทั้งสอง ส่วนทิศทางนะคะ จะมีทิศทางเดียวกันกับทิศทางของแรงทั้งสองค่ะ ถ้ามีแรงสองแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้าม แรงลัพธ์จะมีขนาดเท่ากับผลต่างของแรงทั้งสอง ส่วนทิศทางนะคะ จะมีทิศทางเดียวกันกับทิศทางของแรงที่มีขนาดมากกว่าค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนคงพอจะเข้าใจเรื่องแรงกันเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการยืนยันว่านักเรียนมีความเข้าใจแล้ว ครูขอให้นักเรียนเข้าไปทำแบบฝึกหัด จากลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ให้ครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย